สืบสันตติวงศ์ดำรงศักดิ์ น้อมใจภักดิ์วงจักรีศรีสยาม มหาวชิราลงกรณ์ขจรพระนาม สง่างามธำรงองค์ราชา ทะเสริมส่งตามองค์ชนกนาถ ภูมิพลมหาราชชาติสูงค่า เด่นเรืองรองเนืองนิดราชกิจจา พระบุญญาเฟื่องฟุ้งจรุงไกล ขจัดทุกข์บำรุงสุขทุกทิศล่า จึงก่อเกิดจิตอาสาประชาสมัย องค์ที่สิบวงจักรีศรีพไทย ใต้ร่มฉัตรโรจน์วิไลไทยตระการ สปป.ตรังเขตสองสองสรรเสริญ บุญเหลือเกินเกิดเพ็ญไทยใจสุขสาร เจ็ดสิบสองพรรษาพระปรีชาชาญ เทพประธานขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางอัมพิกาอักษรสว่าง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตสอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตสอง